แนะนำการใช้งานหน้า Market Screener ในโปรแกรม Aspen Desktop เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ไปดูกันครับ เรากด สาม ขีดบนซ้ายมือนะครับ จากนั้นจะมีหัวข้อ Market Screener หรือหน้าที่เราสามารถสแกนหุ้นได้ สำหรับหน้านี้จะมีข้อมูล สอง ส่วนครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นการเลือกเงื่อนไขการคัดหุ้น หรือการเพิ่มเงื่อนไขการคัดหุ้นต่างๆนะครับ ส่วนด้านขวามือจะเป็นตัวกราฟข้อมูล สำหรับด้านซ้ายมือนะครับ จะมีหมวดหมู่ทั้งหมด สี่ อย่าง ได้แก่ Predefine หรือเงื่อนไขสำเร็จรูปที่โปรแกรมมีการตั้งค่ามาให้แล้วนะครับ My Screener ถ้าต้องการสร้างสูตรเอง Favorite แล้วก็ Alert เนี่ยจะเป็นตัวที่เราทำการกดชอบไว้หรือตั้งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับรายการ Favorite สมมุติว่าผมชอบรายการหุ้นที่ อี เอ็ม เอ สิบสาม วันมากกว่า สามสิบสี่ วัน ลองกด Drop Down ครับ แล้วก็กด Favorite หรือ Set Alert ได้เลย ถ้าเรา Favorite ไว้นะครับ เงื่อนไขตัวเนี้ยก็จะมีการแสดงเข้ามาในหัวข้อ Favorite แล้ว หรือถ้าเกิดเรามีการตั้งค่าการแจ้งเตือนไว้นะครับ ทุกครั้งที่มีรายการหุ้นอัปเดตเข้ามาใน list นี้ โปรแกรมจะมีการแจ้งเตือนให้ เราจะกด Drop Down ครับ แล้วก็ไปที่ตัว Set Alert ให้มีรูปกระดิ่งตรงนี้นะครับ ในหัวข้อ Set Alert ก็จะมีการแจ้งเตือนมาให้เราแล้ว ตรงนี้ก็อยากให้โปรแกรมแจ้งเตือนเงื่อนไขไหน เมื่อมีรายการหุ้นเข้ามาก็สามารถกดรูปกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับ ผมขอไปที่ตัว Predefine ก่อน สำหรับเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ในโปรแกรมเนี่ยก็จะมีการตั้งค่าไว้แล้วเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน ตัวของกำไรและรายได้เติบโต สาม ไตรมาสต่อเนื่อง หรือ สาม ปีต่อเนื่อง ถ้าเกิดไม่แน่ใจเรื่องของสูตรนะครับ จะมีตัว i ด้านหน้าเป็นคำอธิบาย ลองเอาเมาส์ไปวางได้เลย ผมจะลองกดตัวนี้ดูนะครับ กำไรสุทธิและตัวรายได้เติบโตต่อเนื่อง สาม ปี ก็จะมีหุ้นแสดงขึ้นมานะครับ ทั้งหมด หกสิบสี่ ตัวที่ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมีเรื่องของกำไรเติบโตต่อเนื่อง สามารถลองกดแล้วก็ลองเช็คกราฟกันได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติผมต้องการจะขยายหน้าจอก็กดขยายได้เลย เพื่อลองเรียงข้อมูลได้เลยว่าตัวไหนเนี่ยมีตัว revenue เยอะสุด หรือมีตัว net profit เยอะสุดนะครับ ผมจะกดยุบออกมาแบบนี้ ถ้าสมมติดูเสร็จแล้วต้องการจะเปลี่ยนเงื่อนไข เราก็สามารถกด back ที่ปุ่มด้านบนได้เลย มันก็จะกลับมาหน้านี้ ตรงนี้ลองค้นหาได้เลยนะครับ ว่าชอบเงื่อนไขไหนสามารถลองกดกันได้เลย เอ็ม เอ ซี ดี มากกว่า Signal Line หุ้นกลุ่มนี้มีตัวไหนบ้าง ก็ลองกดดูครับ ก็จะมีหุ้นติดมาเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้ก็เช็คกันได้เลย ผมกด back ด้านบนกลับไปก่อน นอกจากเงื่อนไขที่โปรแกรมมีการตั้งค่ามาให้แล้วนะครับ เราอยากจะตั้งค่าเงื่อนไขการคัดหุ้นเองทำยังไง เราจะไปที่ตัว My Screener ด้านล่างนะครับ จากนั้นเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถกดบวกด้านบนไปได้เลยนะครับ เพื่อสร้างเงื่อนไขใหม่ อันนี้ผมเคยสร้างมาก่อนเบื้องต้นนะครับ กดบวกเสร็จปุ๊บ เราจะมาตั้งชื่อกันครับ ผมขอตั้งชื่อเป็น test ศูนย์ หนึ่ง ละกัน แล้วก็กดเซฟไป หลังจากที่เข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราจะทำการ add criteria สิ่งหนึ่งที่ตัวโปรแกรม Aspen Package Pro เนี่ย เราสามารถค้นหาได้คือ รายการหุ้นนะครับ จะมีการอัปเดตทุกๆ สิบห้า นาที แล้วก็สามารถสแกนหุ้นที่เกิดเงื่อนไขการตัดขึ้นตัดลงวันแรกได้ เราก็สามารถหุ้นที่มีโอกาสเป็นต้นรอบ แล้วก็มีโอกาสซื้อได้ก่อนขายได้ก่อนนะครับ ผมจะไปที่ตัว Add Criteria นะครับ ทีนี้ลองค้นหาหุ้นด้วยเงื่อนไข เอ็ม เอ ซี ดี ดูครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการจัดเรียงหมวดหมู่ของตัวสแกนหุ้นมาแล้ว เราก็ลองกด drop down ดูได้เลยว่าเราอยากจะกรองเงื่อนไขอันไหนบ้าง อันนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างขึ้นมาก่อนนะครับ เอาเงื่อนไขแรกก็คือหุ้นที่ volume เข้า แล้วก็ volume ฝั่ง buy มากกว่า sell รวมถึงราคาขึ้นด้วยทำยังไง ผมจะลองพิมพ์ไปเลยนะครับ เป็น buy sell strength ตรงนี้ หนึ่ง อันกดไป เงื่อนไข สอง ครับ volume slash previous average five day cost หนึ่ง อันครับ แล้วก็อีกอันนึงครับ percent change ซี เอช จี ผมเอา percent change ในรอบ หนึ่ง วันนะครับ หนึ่ง อัน แล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายนะครับ ผมจะลองพิมพ์ value เข้าไป หรือตัวมูลค่าการซื้อขายหน่วยพันบาท หนึ่ง อันครับ จากนั้นกด done ไป เงื่อนไขตรงนี้เนี่ย เราเพิ่มมามันก็จะมีการแสดงเข้ามานะตรงนี้ buy sell strength ผมบอกว่าปกติ หนึ่ง วันจะมีเรื่องของ percent buy percent sell นะครับ เราจะหาหุ้นที่มีสัดส่วนของ percent buy มากกว่า percent sell โดยที่ volume เนี่ยมากกว่าค่าเฉลี่ย ห้า วัน percent change ขอเป็นบวกครับ หรือมีการปรับตัวขึ้นมา โดยที่มูลค่าการซื้อขายเราอาจจะกรองว่ามากกว่า ห้า ล้านบาทก็ได้ครับ ห้าพัน คูณกับ หนึ่งพัน จะกลายเป็น ห้า ล้านนะครับ จากนั้นถ้าทำเสร็จแล้วอาจจะลองกดเซฟดูครับ เพื่อให้เงื่อนไขเนี่ยเข้ามาใน My Screener แล้วลองกด Run Screen ดูนะครับ ก็จะมีหุ้นที่ติดเงื่อนไขตามที่ต้องการเลยคือ Volume มากกว่าค่าเฉลี่ย ห้า วัน สัดส่วน Buy มากกว่า Sell และ Percent Change เป็นบวก ก็สามารถลองเช็คกันได้เลย ทีนี้นะครับ ผมจะขอกด Back ด้านบนกลับไป ใน My Screener นะครับ ที่เรากดเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีรายการ Test ศูนย์หนึ่ง เข้ามาแล้ว ผมจะขอสร้างรายการใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมขอตั้งเป็น Test ศูนย์สอง เราจะหาเงื่อนไขหุ้นเกิดสัญญาณการตัดขึ้นวันแรกกัน ด้วยเงื่อนไขเส้นค่าเฉลี่ยและ เอ็ม เอ ซี ดี ดูนะครับ ทีนี้ผมลองกด Add Criteria เหมือนเดิมครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า อี เอ็ม เอ Cross Up ดู ณ ตรงนี้นะครับ เราก็กด อี เอ็ม เอ Cross Up ไปเลยหนึ่งอัน แล้วลองกด Done ดูนะครับ ถ้าผมจะหาหุ้นที่เส้นค่าเฉลี่ยเพิ่งตัดขึ้นวันแรก อาจจะบอกว่าเป็นเส้น อี เอ็ม เอ สิบ วัน Cross Up กับเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันก็ได้นะครับ โดยที่ In Last Bar เนี่ย เราจะปรับเป็น หนึ่ง ลองกด Save และกด Run ดูนะครับ หุ้นที่สัญญาณเส้นค่าเฉลี่ยเพิ่งตัดขึ้นวันแรกเนี่ย มันก็จะมีการแสดงผลขึ้นมาเลย กราฟด้านขวามือนะครับ ผมจะลองลบไปก่อน แล้วก็ Add Indicator ครับ เพิ่มตัว Moving Average Crossover ขึ้นมา ค่า default เนี่ยมันจะเป็น สิบ กับ ยี่สิบห้า ครับ เราจะเห็นว่ามันเกิดสัญญาณการ cross up กันวันแรก หมดนี้เลย ก็เป็นไอเดียนะครับในการกรองหุ้นสามารถเช็คกันได้เลยนะครับ แต่ดูสภาพคล่องหุ้นกันด้วยนะ หรือผมต้องการปรับเงื่อนไขครับ จะไปกดดินสอด้านบน จากนั้นผมจะลองลบเงื่อนไขเดิมทิ้งไปนะครับ ตรงนี้ลบไป เพิ่มใหม่ครับ หาหุ้นที่ เอ็ม เอ ซี ดี มากกว่า ศูนย์ และ เอ็ม เอ ซี ดี มากกว่า Signal เป็นวันแรก ผมจะพิมพ์ไปเลยครับว่า เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็เอาเงื่อนไข above ศูนย์ ครับ มีค่ามากกว่า ศูนย์ และตัดขึ้นวันแรก อาจจะหาหุ้นที่กลับตัวจากพักตัวในขาขึ้นกลับเป็นขาขึ้นต่อก็ได้ จากนั้นกด Done ไปครับ เอ็ม เอ ซี ดี มากกว่า ศูนย์ ในกราฟ Day ถ้าเราปรับ In Last Bar เป็น หนึ่ง เนี่ย แสดงว่าเพิ่งมากกว่า ศูนย์ เป็นวันแรก ผมจะขอลบทิ้งไปนะครับ เป็น any เราสนใจแค่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ต้องมากกว่า ศูนย์ ส่วนหัวข้อ เอ็ม เอ ซี ดี Cross Up ตรงนี้นะครับ เราจะปรับตัว หนึ่ง ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี มีการตัดขึ้น Signal เป็นวันแรก Exchange ในเซตและใหม่นะครับ พารามิเตอร์เราใช้ของ Aspen ได้เลย ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง และ ศูนย์จุดสาม ลองกด Save ครับ แล้วก็กด Run Screen ดู หุ้นที่ติดเงื่อนไขมานะครับ ถ้าผมเพิ่มสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี เข้าไป แบบนี้นะครับ ลากขึ้นมา แก๊งเนี่ยคือแก๊งที่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยวิ่งขึ้นเหนือ Signal เป็นวันแรก และก็มีค่าเหนือศูนย์ เราก็สามารถลองเช็คกันได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องดูไปตามสภาวะตลาดด้วยว่าตัวไหนเนี่ยเพิ่งเกิดสัญญาณการ cross up อย่างตอนนี้ที่ผมทำการคัดหุ้นนะครับ ตลาดวิ่งไปไกลแล้ว หุ้นที่เพิ่งเกิดสัญญาณการ cross up ก็อาจจะติดไม่เยอะนะครับ ในกรณีที่เป็นวันแรก ถ้าผมเปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะครับ อาจจะเป็นหุ้นที่ตัดลงวันแรก ผมกด delete ครับ แล้วก็ลองปรับสูตรนิดนึง แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Cross Down ก็ได้ครับ เราจะหาตัวที่ Cross Down วันแรกดู ผมเซฟครับ แล้วก็รันดู ก็จะมีแก๊งหุ้นที่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเพิ่งตัดลงวันแรก ก็จะสังเกตพฤติกรรมราคานะครับ ว่ามันอาจจะเป็นเจอแรงขายแบบนี้ก็ได้ สามารถลองกดเล่นกันได้เลยนะครับ กับเงื่อนไขในการกรองหุ้นตรงนี้